ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัด ล็อกดาวน์ 2 เดือน รับโอนรอบ 2 ระหว่างวันที่ 22-23 กันยายน 2564 รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท สวัสดีทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการแจ้งกำหนดการโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัด ที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน โดยมีรายละเอียดดังนี้ กำหนดการโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนในวันที่ 22-23 กันยายน 2564 ผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชน โดยสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 40 รอบ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัด ที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา จะได้รับเยียวยารอบ 2 คนละ 5,000 บาท ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัด ที่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล เพิ่มเป็นรอบที่ 2 จำนวน 5,000 บาท ผ่านสำนักงานประกันสังคม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ